สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ 23 นะครับ วันนี้เรามารอดูครับว่าจะเล่นภาษาอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มตัวแรกครับพี่ยามนะครับ มาดูกันครับว่าคลิปชุดแรกเราจะได้ไอเทมอะไรครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงดนตรีนะครับ ขอพากย์สดเลยละกันครับ ชนะไปครับตาที่ 1 ดูครับได้ไอเทมอะไรครับ ไอเทมค่อนข้างไม่ค่อยเยอะครับ เลือกตัวที่ 2 ครับ เดี๋ยวเป็นวีนอมนะครับ วันนี้น่าจะเล่นประสานของ Assassin นะครับ รอบที่ 2 ครับ มาดูครับไอเทมที่ 2 จะได้อะไรครับ ไปครับ ลุยไปพยายามกระโดดเสียบดอกแรกเลยครับ ตัวที่ไอตัววีนอมนี่ SP เต็มจะเป็นพ่นพิษนะครับ ชนะไปครับตาย2มาครับ มาดูไอเทมครับ ก็ยังไม่มีบวก Attack นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าเอา Shining Archer ดีไหมเอ่ยดูก่อนเป็น Lava Shaman ดีกว่าครับ น่าจะเป็นตัวแทงที่ดีกว่าครับ โอเคครับ มาดูชุดที่ 3 ครับว่าเดี๋ยวเราได้ไอเทมอะไรครับ ค่อยมาดูกันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็คลิปก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่จะชนะนะครับ เพราะตัว damage เรามี 2 นะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตานี้ ดูครับ โอ้ Swordsman ก็มาครับ แล้วก็ Lava Shaman ครับ ตอนนี้เราเปิดผสานของออกแดงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวออกหนึ่งตัวนะครับ เป็นวีนอมออกไปนะครับ มาดูครับว่ารอบนี้จะเจอผู้เล่นอะไรครับ ตอนนี้เราเจอผสาน God นะครับ หรือผสานพระเจ้านะครับ แล้วก็เขามีนักเวทหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูครับว่าไหวหรือเปล่าอ๋อค่อนข้างน่าจะไหวนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับ เกือบแพ้เหมือนกันครับไปครับ รอบที่ 4 ครับ ตัวแพนด้ามาครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดแพนด้าครับ แล้วก็เดี๋ยวลงเลเวลนะครับ เพื่อลงวีนอมไปนะครับ ตอนนี้เราเอาแพนด้าลงเนื่องจากว่าเราอยากได้แพนด้า Assassin นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ อยู่ที่ดวงล้วนๆครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็มีไม่มีประสานนะครับ แต่มี mage กับตัว Swordsman นะครับ ชนะไปครับตานี้Swordsman กับ Lava Shaman มาอีกแล้วครับ ตอนนี้ Assassin เรามาเพิ่มครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ตัว Swordsman กับลาวาก็น่าสนใจครับ เลือกมาครับ รอดูครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เราเจอประสานแอดนะครับ ขั้นที่ 1 ครับ แอด3ตัวของเขาก็มีพี่ยามเหมือนกันครับ แล้วก็มีเวนอมกับน้องหอยของเรานะครับ ตอนนี้ไหวหรือเปล่า รู้สึกสูสีครับ แต่ดูแล้วไม่น่ารอดครับ แพ้ไปครับตานี้ ไปครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวเรารอไปสู้รอบต่อไปเลยครับ ว่าเราจะเจออะไรครับ แพ้2รอบติดแล้วนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราเจอประสาน Warrior นะครับ ของเขามี Warrior 4ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น Knight 1นะครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า แต่ดูจากลักษณะไม่น่าไหวเท่าไหร่นะครับ รอดูไปเลยครับว่าไหวหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราเหลือ ไม่น่าไหวครับ แพ้ไปครับตานี้ เรามาดูครับว่าเราจะไหวต่อไปหรือเปล่าแค่ไหนครับ ตอนนี้มีน้องหอยมาครับ ซื้อน้องหอยมา1ตัวครับ แล้วก็ รอดูสักพักนึงไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปเลยครับ ว่าเราเจอกับทีมไหนครับ ตอนนี้เราเจอแพนด้านะครับ แพนด้าขั้นที่2นะครับ เพราะมีแพนด้า2ตัว แล้วเปิดประสานนักสู้เลยครับ ไหวหรือเปล่า ต้องรอดูครับ ตอนนี้ของเขาเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ เหลือ2 3ครับ เอาครับ เหลือ3 1แล้วครับ ไหวหรือเปล่า เพราะเขา2ดาวครับ เรา1ดาวหมดเลยครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้ รอดูครับ มีตัวอะไรมาเพิ่มครับ เรามี Lord of Sand ครับ หรือแมงป่องของเราครับ ลงไปครับ เปิดประสานแพนด้าครับ ตอนนี้เราสลับแพนด้าออกนะครับ เอาแพนด้า กระบองออกไปแล้วเอาแพนด้าหินลงไปแทนครับ เพื่อเปิดประสานชาแมนนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็น ประสานของโทนะครับ ขั้นที่1ครับ แล้วก็ ออกแดงขั้นที่1เหมือนกันครับ ตอนนี้ไหวหรือเปล่า เตะรัวๆครับ ชนะแน่นอนครับ ไม่น่าแพ้ครับ ครับ ชนะตามคาดครับผม ไป รอบต่อไปครับ ตอนนี้เราเปิดประสานมี Assassin นะครับ แล้วก็ มีออกแดงนะครับ แล้วก็ชาแมนขั้นที่1นะครับ รอดูกันครับว่า จะได้ไอเทมอะไรครับในรอบที่10นี้ วูดครับมาแล้วครับ1อัน แซนคาตันครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้ ไอเทมมาครับ น่าจะเป็นวูดคัพอีกอันหนึ่งนะครับ น่าสนใจสุด เพื่อเปิด เป็นค้อนสายฟ้านะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าใส่ให้ตัวไหนดี ตอนนี้ว่าอยากจะทำแหวนคิระอยู่นะครับ ต้องรอดูครับ อาวุธครับมาอีกอันหนึ่งครับ ตอนนี้ เราใส่เทมให้ Assassin ครับ ไปครับรอบนี้เราเจอประสานก๊อบบินครับ ก๊อบบินขั้นที่1แต่เขามีดูมนะครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า แซนเราโดนดูมครับไหวไหมเอ่ยไม่น่าจะไหวนะเพราะเขาโดนปาดก็ตายโอเคครับแพ้ไปครับตานี้ รอบต่อไปโอ้พี่ยามเวนอม แล้วก็แซนมาครับ แต่ทีมเราไม่มี2ดาวสักตัวครับ ไม่รู้ว่ารอบต่อไปเราเจอจะไหวหรือเปล่านะครับ รอดูครับว่าเจอประสานอะไรกันครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นนี้มีประสานขนนกนะครับ แล้วก็ประสานของ นักเวทนะครับ แล้วก็จะมีรถเกาะนะครับที่เป็นของ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่เป็นรูปโครงกระดูกนะครับ โอเคครับแซนเราขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้สตันค่อนข้างดีนะครับแซนครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอนสุดท้ายครับแซนนี่ ฮีโร่ของเราเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับเจอประสานขนนกนะครับ ไหวหรือเปล่า ประสานไหวไหมไหวไหมโอเคครับชนะไปครับตอนนี้ โอ้แพนด้ามาอีกหนึ่งครับแต่แพนด้าตัวนี้วันนี้เราไม่เล่นนะครับ โอเคครับตอนนี้เก็บเงินครับ51 บาทแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เราเจอประสาน archer นะครับหรือ hunter นะครับ แล้วก็มีเผ่าสัตว์นะครับ โอเคครับ น่าจะไหวครับ โอเคครับชนะไปครับตอนนี้ โอ้พยายามขึ้น2ดาวครับ มาดูครับตอนนี้ลงเลเวลครับ รีหาตัวครับ ไม่เจอเลยครับ ตอนนี้เจอ Water Spirit ครับ โอเคครับเจอคลิปรอบนี้ครับเดี๋ยวมารอดูครับว่าได้อะไรเราเอา Water Spirit ลงไปนะครับตอนนี้เราเจอเปิดประสาน Assassin ขั้นที่1อยู่นะครับ แต่แอดเรามี4ตัวนะครับ มาดูนะครับว่ารอบนี้จะได้ไอเทมอะไรครับ ตอนนี้ได้แหวนเลือดนะครับ แล้วของพิเศษที่จะได้คืออะไรครับเดี๋ยวมารอดูครับ ชนะไปครับตอนนี้ ไอเทมน่าสนใจครับเดี๋ยวเอา ตัวคิตันเลือดนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราทำเป็นกุญแจมือนะเพื่อทำแหวนคิระนะครับ ไปครับหลีตัวซอสแมนมาอีกหนึ่งครับ หลีโอ้ใครมาครับ ใครกันลาวาชาแมนครับซื้อมาก่อนครับ แล้วมาดูไอเทมครับตอนนี้ ใส่กุญแจมือครับให้กับ assassin เรานะครับ โอเคครับบัวผู้สู้ฝ่ายต่อไปตอนนี้เราเจอ น่าจะเจอ โทขั้นที่1นะครับแล้วก็ จะเป็นออกแดงขั้นที่2นะครับ4ตัวนะครับ ดูครับไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า แซนสตันทิ้งก็หมดนะครับไปเป็นแถบครับโอเคครับชนะไปครับ มาดูครับตัวที่เราหาจะเจอไหมครับ ตอนนี้ มีหมาจิ้งจอกมาครับเดี๋ยวเราลองดูครับ ว่าจะยังไงลองเปลี่ยน assassin ออกมาครับ แล้วก็สลับของเลยนะครับ ตอนนี้เราเจอประสานแพนด้า โอ้โหของเขาประสานแพนด้าเต็มนะครับ พอแพนด้ามี4ตัวครับ แล้วก็ จะมี Knight นะครับ จะเป็น Dragon Knight ครับไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากลักษณะรูปเกมอาจจะไม่ไหวนะครับ ว่าเขา2ดาวเยอะครับตอนนี้เรามีแค่แซนตัวเดียว2ดาวแซนตายแล้วก็ ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่า แพนด้าเขาโหดกว่าเรานะครับ แล้วเขาป้องกันโจมตีด้วยครับ โอเคครับแพ้ไปครับ มาครับดูครับเดี๋ยวรี ดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนมั่ง ซอสแมน2ดาวเวนอม2ดาวครับ ไปครับเปลี่ยนเอา Water Spirit ออกมาครับ แล้วก็เอาหมาป่าออกมาครับ ตอนนี้เปลี่ยน item ครับ ฝั่งนะครับนี้เราเจอประสาน โทขั้นที่1นะครับ แล้วก็จะเจอ Warrior ครับ ต้องดูครับว่าไหวหรือเปล่า ดูจากลักษณะค่อนข้างไม่ไหวครับ ไหวหรือเปล่าเราเตะ ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับแพ้ไปครับตานี้ รอบที่19ครับลาวาชาแมนครับขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้2ดาวเราค่อนข้างมาครับ ซื้อพี่ด้อมของเราลงมาครับ อัพเลเวลไปครับแล้วมาดูครับว่าเราจะเจอทีมอะไรครับ ตอนนี้เราเจอเครื่องจักรนะครับ แล้วก็จะมีก็บินครับ ไหวหรือเปล่า แต่น่าจะไหวครับเพราะ เรามีแพนด้าครับหินครับเตะทีสตันเป็นแถบครับชนะไปครับตามเมื่อกี้ โอเคไม่มีอะไรน่าสนใจครับลงเลเวลไปครับ ดีโลนครั้ง Water Spirit มาแต่ไม่น่าซื้อครับตอนนี้เจอคลิปครับรอบที่20ครับดูครับว่าได้ item อะไรครับ เสกแพนกวินมากันครับตอนแรกครับผม จากประสานชาแมนครับ ได้ Magic Spa มา1อันครับ รอดูครับไหวไหม เมจิสปาขั้นนี้ มา2อันเลยครับ ดวงไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ มี Magic Wand ครับซื้อได้อย่างดีอย่างเดียวครับ Magic Wand ครับแล้วก็ Lord of Sand มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ up level ไปเลยครับเงินเหลือ45ครับ ตอนนี้ ลงตัว หมาจิ้งจอกลงไปครับ โอเคครับมาเราดูครับตอนนี้เราเจอขนนกล้วนๆเลยนะครับ แอดเราตายไปแล้วครับแซนเรา stun ครับ แต่จะดูครับว่าจะไหวหรือเปล่า เตะโอ้แพนด้าเราโหดครับคาได้รี skill ครับชนะไปครับตอนนี้ Assassin เรามาอีกตัวครับตอนนี้เรา เปลี่ยนนะครับกลับมาจิ้งจอกครับตอนนี้เราเปิดประสานของ แมลงอีกหนึ่งนะครับ แต่เป็น assassin เหมือนกันครับ ประสานแมลงค่อนข้างดีเหมือนกันครับถ้าตายสามารถ มีโอกาสแมลงออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไหวหรือเปล่า เพราะตัวละครเขาเยอะกว่าดูแล้วไม่น่าไหวนะครับ โอเคครับแพ้ไปครับตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆครับ ตอนนี้พี่ยามาอีกหนึ่งแต่ไม่เอาครับ รีโลดีกว่าครับหาตัวละครครับ ตัวแมลงเรามาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เราเจอประสาน ของมีแพนด้านะครับกับไนท์นะครับ มาดูว่าไหวหรือเปล่า ปั่นปั่นปั่นไปครับ ค่อนข้าง ไหวอยู่นะครับโอเคครับลุมเขาอย่างเดียวครับตอนนี้ โดนสตันครับปั่นเข้าไปครับปั่นปั่นปั่นครับปั่นโอเคครับมีทีมแพ้หนึ่งทีมนะครับ ชนะไปครับตานี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ เอามารีโลนี่ครับว่ามีตัวละครอะไรหรือเปล่า ขายไปครับตอนนี้เอาน้องเห็ดลงมาครับ รีโลครับ เจออะไรไหมเอ่ย ไม่เจออะไรเลยครับ แอดขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้เอาน้องเห็ดกลับขึ้นมาครับ เดี๋ยวใส่เทมครับ ตอนนี้เราเจอประสาน สัตว์ขั้นที่1แล้วก็เจอกับขนนกขั้นที่2นะครับมาดูครับว่าไหวหรือเปล่าเซนสตันครับ โอเคตายไปครับชนะไปครับตอนนี้ ของ damage เราไม่มีเลยนะครับเพราะว่า item ที่ได้นี้ ไม่มี damage เลยครับมีแต่ของเวทนะครับตอนนี้เจอคลิปรอบที่25ครับ ดูครับตอนนี้ น่าจะลงเลเวลนะครับ ตอนนี้เราเอาไข่ใส่แพนด้าครับ แล้วซื้อ Venomancer มาครับ แล้วเดี๋ยวลงเลเวลครับ เดี๋ยวเราหาวิธีเปิดผสานของ คิระก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความโหดนะครับ ตอนนี้แซนมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ แซนซันเซ็ตมีขายครับ แต่ล็อกไว้ก่อนครับ ตอนนี้ดูคลิปครับชนะไปครับ ดูไอเทมครับได้อะไร ตอนนี้เราสามารถทำแหวนคิระได้แล้วครับ อ๋อซันเซ็ตลงมาครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนครับ ขายลาวาชาแมนทิ้งครับ แล้วก็เอาแหวนคิระให้กับ ตัว assassin เรานะครับ ตอนนี้ เปิดผสานเขานะครับ แล้วเราเปลี่ยนจาก Swordsman ออกนะครับ เป็น Venomancer เพื่อเปิดคิระนะครับ ดูครับว่าไหวหรือเปล่า ตอนนี้เราเจอ กับผสานของ Warrior ครับ เขามีตัวในตำนานครับ แต่เราเตะตายไปแล้วครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า2 กับ 3เพราะเขามี3ดาวครับ ไหวไหม ตีขี้ครับ แต่เราไม่มีดูดเลือดครับ ไหวไหม คือขี้อีกดอกนึงครับ ไหวหรือเปล่า โดนดันครับ น่าสูสีครับ โอเคครับ ชนะไปครับ เกือบแพ้นะครับตานี้ ไปดูครับ เดี๋ยวรีโลหาตัวกันครับ ไข่มาอีกหนึ่งครับ ซื้อเก็บไว้ก่อน แล้วที่เหลือลงเลเวลครับ โอเคครับ เอาไข่ใส่ Venomancer ดีกว่าครับ เพื่อ ขึ้นไป2ดาวครับ ค่อนข้างถึกนะครับ Venomancer แต่ถ้าดาวเดียวไม่ค่อยไหวครับ ตอนนี้เราเจอ กับผสานมนุษย์นะครับ แล้วก็ออกแดงนะครับ แล้วก็นักเวท โอเคครับ ชนะไปครับ เขาแพ้ไปเลยนะครับ มี Magic Spa มาให้เราครับ ขายแพนด้าเอาเงินครับ ไอเทมค่อนข้างมีแต่ของเวทครับ ใส่ให้ ตัว Venomancer ครับ ค้อนสายฟ้าครับ เลือกดูดีๆครับ ใส่ให้ Venom ครับ ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาใส่Venomancer ครับ ตอนนี้อัพลงเลเวลไปแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดผสาน Assassin ขั้นที่2ครับ Assassin 6ตัวครับ ไปครับ ตอนนี้โอ้ เราเจอกอบบินครับ กับเครื่องจักรครับ กอบบินของเขา น่าจะเป็นขั้นที่2แล้วนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับ Assassin เรามาอีก2ตัวครับ เดี๋ยว reroll ดูครับ น้องหอยมาอีก1ครับ reroll ครับ ตัดสินใจครับ ขาย เซมันไปทิ้งไปครับ เราซื้อหมาป่ามาครับ Red Fox ครับ โอ้โห ตอนนี้เราเจอภาษานักสู้นะครับ ไหวหรือเปล่า ภาษานักสู้ของเขาขั้นที่2นะครับ ค่อนข้างโหดอยู่นะครับ แต่เราลุมครับ สตันรัวๆครับ ชนะไปครับตานี้ เขาแพ้ไปเลยครับตานี้ โอเค แอดขึ้น2ดาว2ตัวครับ Red Fox ก็2ดาวครับ ตอนนี้เจอคีบครับ ใส่ item ครับ ให้เวนอมเมเซอร์ครับ ดูนะครับว่าไหวหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ตอนนี้เรามีโทเทมให้เขาตีก่อนครับ มาดูครับ item จะได้อะไรครับ โอ้โห มีดูดเลือดนะครับ แต่เราไม่เอาครับ เดี๋ยวเราทำ เหมือนลูกแก้วรี skill นะครับ จริงๆมันใส่ให้แซนได้นะครับ แต่เราใส่ให้ตัว แพนด้าก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เตะหิน2ครั้งนะครับ แล้วเปิด stun ไว้ครับ โอเคครับ พีเตอร์เราขึ้น2ดาวครับ ไปครับ ดูครับไปเจออะไร4ทีมสุดท้ายครับ ตอนนี้เราเจอประสาน Warrior ครับ กับปีศาจครับ Warrior ขั้นที่3นะครับ ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ เขาตัวแทงก็ค่อนข้างเยอะครับ เราก็เดินเรือชนรัวๆครับ ไหวไหมเอ่ย โอเคครับ ชนะไปครับตานี้ ของเรามีไม่เยอะครับ น้องเห็ดขึ้น2ดาวครับ ลงเลเวลครับ ตอนนี้เราเลเวล9นะครับ ทุกคน9หมดครับ ตอนนี้ โอ้โห ทีมนี้ ไหวไหมเอ่ย ของเขาไปตีโทเทมเราก่อนครับ โอเคครับ ชนะไปง่ายๆครับตอนนี้ ไข่มาอีก1ใบครับ ลงเลเวลนะครับ ตอนนี้เราเต็มแล้วนะครับ เราเอาน้อง หอยลงนะครับ โอ้โห เรามาดูครับ ไหวหรือเปล่า ตีขี้แตกรัวๆครับ ตายไปยับยับเตะหินก็ค่อนข้าง ตายเยอะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายครับ พี่ด้อมขึ้น2ดาวครับ รีโลครับ หาตัวละครเพิ่มครับ แซนมาอีกหนึ่งครับ ซื้อไว้ครับ แซมันมาอีกตัวนึงนะครับแต่ ไม่น่าซื้อครับ รอดูครับเจอ Warrior 9นะครับแล้วก็ปีศาจ1นะครับ ดูครับไหวเปล่า โอ้โหแต่ดูลักษณะไม่น่าไหวครับโดนลุมครับ นี่ครับ มีทีมแพ้อีกหนึ่งครับ โอเคครับแพ้ไปครับตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวเจอคลิปครับตอนนี้เรารีโลหาตัวครับ ขายแพนด้าทิ้งไปครับ ดูครับคลิปตัวนี้จะได้อะไรครับ คลิปที่รอบ35นะครับ โอเคครับ ได้หิน เพิ่มเลือดนะครับ ตอนนี้โอเคครับหน้ากากดูดเลือดครับ เราต้องใส่ให้แพนทอมแล้วครับ ตอนนี้แพนทอมขาดของครับ โอเคครับเปลี่ยนไหมครับ โอเคเราก็เหลือ2ทีมสุดท้ายครับว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่า ตอนนี้รถ ไม่ใช่รถครับเรือครับวิ่งชนเราครับ ของเขานี่จะเป็น9 Warrior นะครับแล้วก็1ปีศาจนะครับ ไหวไหม1ตัว โอ้ ไม่รอดครับแพ้ไปครับตานี้ ของเขาก็เยอะครับตัว5ดาวครับแพนทอมมาอีก1ครับ ก็บินครับ ตอนนี้ไม่เอาครับก็บินขึ้น2ดาวครับ ไม่มีอะไรเลยครับเดี๋ยวก็บินกลับมาเก็บก่อนครับ รีโลครับ ตอนนี้ไข่เรามีสองใบนะครับ คีครับไหวหรือเปล่า โดนเรือชนครับสตันนานไปหน่อยครับ ตอนนี้แซนสตันครับสาดเข้าไป ตอนนี้เขาเหลือ3ตัวครับรวมกับลูกน้องเป็น4ครับสตันอีก1ครับ ไหวไหม เป็นนอร์มันเซอร์น่าจะไม่รอดนะครับ โอเคครับแพ้ไปครับตานี้ รอบที่38ครับไข่ขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้ ใส่ให้กับแพนทอมเป็น3ดาวครับขึ้นแพนทอม3ดาวนะครับขายแพนทอมทิ้งไปครับ ตอนนี้เราเปิดประสาน Assassin นะครับ Assassin ขั้นที่3นะครับแล้วก็ มีแมลงขั้นที่1นะครับ โอเคครับดูครับว่าไหวหรือเปล่าเรือชนอีกแล้วครับแซนกระโดดหนีไปครับ สตันครับสาดไปครับแซนตายครับตอนนี้เหลือแพนทอมตัวเดียวครับ ฟันโชะโชะโชะไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับโดนเรือชนครับแพ้ไปครับตอนนี้ของเราค่อนข้างน้อยครับ ตอนนี้เราเอาของที่ ใส่กับตัวแพนด้าออกนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ให้ ตัวละครอื่นครับ ตอนนี้ วินอมแมนเซอร์ครับไหวหรือเปล่า ใส่ item ครับให้วินอมแมนเซอร์ครับ ดูแล้วไม่น่าโอเคครับ ไปรอดูครับหนึ่งรอบว่าใส่แล้วจะดีหรือเปล่า ไม่ไหวครับ วีนอมแมนเซอร์เราตายก่อนครับตัวแรกเลย โอเคครับเรามารอดูครับ พี่ดอมเรากลางโดมครับ assassin เราอยู่ข้างในครับ Phantom ของเรา จึกจึกฟันขี้ครับไหวไหมไม่ไหวครับแพ้ไปครับตานี้ เหลือ24ครับตอนนี้มา เจอคลิปรอบที่40ครับมาดูครับว่าได้ item อะไรครับ แซนมาอีก1ตัวครับ ตอนนี้เราขาดแซนอีก2ตัวเพื่อขึ้นแซน3ดาวนะครับ ไข่1ใบครับ ไปครับ ไม่เจอครับ ไม่เจอเลยเอาเราเจอแซนครับขายวินนอมแมนเซอร์ไปครับเพื่อซื้อแซน แล้วก็เปิดแซน3ดาวครับ stun ยบยับนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ stun ของแซนครับ ขั้นที่3เนี่ย3ดาวเนี่ยมัน stun ไปน่าจะประมาณ4วินะครับ แล้วก็มันจะ stun ไปหาตัวที่อยู่ไกลที่สุดนะครับ ชนะไปครับมาดูครับว่าได้ของอะไรครับ เป็นขวานตีกระจายและตีเร็วครับ ใส่ item ครับ ตอนนี้ขวาน ใส่ให้ กับ Phantom ครับของเรา1อัน แล้วก็ใส่สร้อยครับ ใส่ของให้ Phantom ครับตอนนี้เน้น Phantom ครับ เป็นขวานแทนครับ แล้วก็คอนสายฟ้าครับ มาดูนะครับว่าไหวหรือเปล่า เจอแซน stun ยับยับครับเพราะตอนนี้แซนมีลีครับ stun ช่วยครับ โดมพี่ดอมเลยนะครับ ไหวครับโอเคครับตายไป stun ยับครับชนะไปครับตานี้ ตั้งแต่คลิปรอบผ่านมานะครับตอนนี้ HP ลดไปทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับตอนนี้สูสีครับเหลือ7กับ6นะครับ เปลี่ยน item ครับ ตอนนี้แซนโคตร assist ครับตอนนี้ support ที่แจ่มครับ โอเคครับไปถึงปุ๊บ HP เต็ม stun ครับ stun ไป stun มาครับทีมเขาเกือบหมดครับตอนนี้ เราเปิดประสาน assassin ด้วยครับ stun ไป1ครับ แซนโอ้โหขี้แตกไปชนะไปครับตานี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BlackMeetChannel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกคนครับ